วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็นตามหลักการทางคณิตศาสตร์ของตัวดับขนมไทย สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆแต่ละเมนูทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับเพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยในคลิปนี้นะครับทางช่องก็จะมาวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูเพื่อที่จะคัดสรรเมนูออกมาในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกแปด รวม สิบเก้า เมนูในวันนี้นะครับ ก็เข้าสู่เมนูที่หนึ่งเลยนะครับโดยเมนูที่หนึ่งจะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนู ดับเฉพาะร้อยเหนือ สิบกับหน่วยไม่เกี่ยวชุดปากกาเขียน โดยชุดนี้ท่านอาจารย์ก็จะบอกวิธีการคำนวณเพื่อหาอัตราส่วนในการ ปรุงเมนูออกมาก็คือจะใช้หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับ บวกกับเลขหนึ่งคงที่ โดยใช้ หลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกด้วยเลขหนึ่งคงที่ก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไป โดยการรังสรรค์เมนูในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับร้อยเหนือหนึ่งออกแปดเก้าแปดร้อยออกแปดผ่าน สลับการรังสรรค์เมนูในวันที่สิบหกพฤศจิกายนก็จะใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งก็คือสามบวกสามเท่ากับหกแล้วก็นำหกมาบวกกับเลขหนึ่งคงที่ก็จะได้เป็นเจ็ดนะครับก็จะได้ดับเจ็ดร้อยเหนือในวันที่สิบหกพฤศจิกายนในเมนูที่หนึ่งนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สองจะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดปากกาเขียนอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยว โดยการรังสรรค์เมนูเพื่อที่จะหาอัตราการปรุงก็คือจะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันแล้ว บวกกันนะครับก็จะได้ดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือในงวดถัดไปโดยในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือสี่ออกเก้าแปด สิบออกเก้าหน่วยออกแปดผ่าน สลับการรังสรรค์เมนูในวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปด วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือเก้านะครับร้อยไม่เกี่ยวในเมนูที่สองนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สามจะเป็นเมนูของอาจารย์หนุ่มขอนแก่น จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนู ดับสิบหน่วยใต้หรือดับใต้ทุกหลัก โดยการรังสรรค์เมนูชุดนี้ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน วิเคราะห์ออกมาได้ดับสิบหน่วยใต้หกออกแปดเจ็ด สิบออกแปดหน่วยออกเจ็ดผ่านสำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่สิบหกพฤศจิกายน อาจารย์หนุ่มขอนแก่นวิเคราะห์อัตรากำลังสรรค์เมนูดับใต้ทุกหลักดับสามในเมนูที่สามนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สี่จะเป็นเมนูของอาจารย์หนุ่มขอนแก่น จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยวนะครับ โดยชุดนี้ไม่มีสถิติเปรียบเทียบนะครับ ก็มาวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่สิบหกพฤศจิกายน อาจารย์หนุ่มขอนแก่นวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ ดับสิบหน่วยเหนือสองร้อยไม่เกี่ยวในเมนูที่สี่นะครับ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ห้านะครับ จะเป็นเมนูของอาจารย์เทพบรรลือ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนู ดับใต้ทุกหลัก การเดินหรือสถิติอัตราการรังสรรค์เมนูก็ยังเดินดี แต่ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเก้าออกแปดเจ็ดผ่าน สำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่สิบหกพฤศจิกายน อาจารย์เทพบรรลือวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ ดับใต้ทุกหลักดับสี่นะครับในเมนูที่ห้าพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่หกจะเป็นเมนูของอาจารย์เทพบรรลืออีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับใต้ทุกหลัก การเดินหรือการรังสรรค์เมนูก็ยังเดินดีรวมสิบสามครั้ง ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับสองออกแปดเจ็ดผ่านสำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่สิบหกพฤศจิกายน อาจารย์เทพบรรลือวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับใต้ทุกหลักดับสี่ในเมนูที่หกนะครับ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่เจ็ดนะครับ จะเป็นเมนูชุดพื้นสีดำ ชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนู ดับใต้ทุกหลักสถิติการเดินของ อัตราการรังสรรค์เมนูรวมหลุดสามครั้ง โดยจากที่หลุดต่อกันสองครั้งก็คือหนึ่งตุลาคมแล้วก็สิบหกตุลาคม ก็กลับมาเดินดีต่อหนึ่งพฤศจิกายน วิเคราะห์ออกมาได้ดับห้าออกแปดเจ็ดผ่าน สำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่สิบหกพฤศจิกายนท่านอาจารย์วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับใต้ทุกหลักดับสามในเมนูที่เจ็ดพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่แปดจะเป็นเมนูของอาจารย์โซยุจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูชุดรับกินเหนือหรือดับเหนือตัวตรงนะครับ การรังสรรค์เมนูชุดนี้ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนอัตราการรังสรรค์เมนูอยู่ที่ดับห้าศูนย์ถึงห้าเก้าออกเก้าแปดก็ดับผ่าน สำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปด เมนูอาจารย์โซยุวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับสิบหน่วยเหนือตัวตรงก็จะมีดับ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แล้วก็ศูนย์ เก้า เน้นที่ดับหลักสิบหมายเลขศูนย์พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำไปรังสรรค์เมนูออกมาในเมนูที่แปดนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่เก้าจะเป็นเมนูของอาจารย์โซยุชุดรับกินล่างจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับใต้ตัวตรงสถิติก็ยังเดินดีติดต่อกันมาสองครั้งโดยอัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ออกมาได้ดับสามศูนย์ถึงสามเก้าออกแปดเจ็ดผ่าน สำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่สิบหกพฤศจิกายนท่านอาจารย์โซยุได้เปลี่ยนภาพพื้นหลังใหม่เป็นภาพทุเรียนนะครับสิบหกพฤศจิกายนวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับใต้ตัวตรงก็จะมีดับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้า เน้นที่ดับหลักสิบหมายเลขสี่ในเมนูที่เก้านะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบจะเป็นเมนูของอาจารย์สมหวังจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับผลรวมสิบหน่วยเหนือการรังสรรค์เมนูสถิติรวมหลุดสองครั้งนะครับอัตราการรังสรรค์เมนูนี้ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับผลรวมสิบหน่วยเหนือเจ็ดดับศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก หก หนึ่ง สอง ห้า ห้า สอง สาม สี่ สี่ สาม แปด เก้า แล้วก็เก้า แปดออกแปดออกเก้า แปดบวกกันได้ผลรวมเจ็ดหลุดนะครับ ถือว่าหลุดนะครับ โอกาสตามหลักการทางคณิตศาสตร์หรือตามหลักการการวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลับมาเดินดีในครั้งถัดไป หากครั้งไหนที่หลุดโดยในวันที่สิบหกพฤศจิกายนอาจารย์สมหวังได้วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับผลรวมสิบหน่วยเหนือ หก ดับตัวตรงก็จะมีดับ ศูนย์ หก หก ศูนย์ หนึ่งหกหกหนึ่ง ขออภัยครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง สองสี่สี่สอง เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า สามสาม แล้วก็แปดแปด พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ สิบเอ็ด จะเป็นเมนูของอาจารย์รามอินทราจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยว สถิติอัตราการรังสรรค์เมนูชุดนี้รวมหลุดอยู่หนึ่งครั้ง ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน การรังสรรค์เมนูดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือสี่ออกเก้าแปด สิบออกเก้าหน่วยออกแปดผ่านสำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่สิบหกพฤศจิกายนอาจารย์รามอินทราวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือเก้าร้อยไม่เกี่ยวในเมนูที่สิบเอ็ดพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ก่อนนำไปรังสรรค์เมนูออกมา ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสองจะเป็นเมนูของอาจารย์ พ่อใหญ่คำแสงชุดหมายยิ้มจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือการรังสรรค์เมนูในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนดับหกออกแปดเก้าแปดร้อยออกแปดสิบออกเก้าหน่วยออกแปดผ่าน สำหรับอัตราการรังสรรค์เมนูเพื่อที่จะคัดสรรเมนูออกมาในวันที่สิบหกพฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับร้อยสิบหน่วยเหนือเก้าในเมนูที่สิบสองพิจารณาอัตราการรังสรรค์เมนูอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสามจะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ชุดหลอดสีส้มนะครับจะเป็นชุดดับใต้ทุกหลักการรังสรรค์เมนูในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับห้าออกแปดเจ็ดผ่านสำหรับอัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่สิบหกพฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับใต้ทุกหลักดับสามในเมนูที่สิบสามนะครับก็พิจารณาอัตราการรังสรรค์เมนูอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสี่จะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดหลอดชมพูเหลืองจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับตะขอไปครับดับร้อยสิบหน่วยเหนือการรังสรรค์เมนูในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับหก ออกแปดเก้าแปดผ่านทั้งร้อยสิบหน่วยเหนือสำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่สิบหกพฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับร้อยสิบหน่วยเหนือหนึ่งนะครับพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปในเมนูที่สิบสี่ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบห้าจะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ชุดกลุ่มรักกันพารวยจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนู ดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยวการรังสรรค์เมนูในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือเจ็ดออกเก้า แปด สิบออกเก้าหน่วยออกแปดผ่าน สำหรับอัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่สิบหกพฤศจิกายนท่านอาจารย์กลุ่มรักกันพารวยวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือเก้าร้อยไม่เกี่ยวนะครับในเมนูที่สิบห้าพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปก่อนนำไปรังสรรค์เมนูออกมานะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบหกจะเป็นเมนูของอาจารย์กลุ่มรักกันพารวยอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะร้อยเหนือสิบกับหน่วยไม่เกี่ยว การรังสรรค์เมนูชุดนี้ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนดับสองออกแปดเก้าแปด ร้อยออกแปดผ่านสำหรับอัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่สิบหกพฤศจิกายนอาจารย์กลุ่มรักกันพารวยวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะร้อยเหนือแปด สิบกับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่สิบหกพิจารณาอัตราการรังสรรค์เมนูอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำไปรังสรรค์เมนูออกมานะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบเจ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะสิบใต้คงที่หน่วยไม่เกี่ยว อัตราการรังสรรค์เมนูมีหลุดอยู่หนึ่งครั้งนะครับก็คือวันที่หนึ่งตุลาคมหกแปดนอกนั้นยังเดินดี การรังสรรค์เมนูในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนดับสิบใต้คงที่หนึ่งกับเจ็ด ออกแปดเจ็ดนะครับสิบออกแปดก็ถือว่าผ่านในภาพท่านอาจารย์พิมพ์ผลผิดนะครับออกแปดเจ็ดนะครับไม่ใช่เจ็ดแปดก็ถือว่าดับผ่านนะครับเพราะว่าสิบออกแปด ดับสิบ ใต้หนึ่งกับเจ็ดสำหรับอัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่สิบหกพฤศจิกายนวิเคราะห์ออกมาได้ดับสิบใต้คงที่หนึ่งกับเจ็ดเช่นเดิมนะครับในเมนูที่สิบเจ็ดพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบแปดจะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนู ดับเฉพาะหน่วยใต้ของอาจารย์ดั่งเม็ดทรายนะครับ การรังสรรค์เมนูชุดนี้สถิติรวมหลุดอยู่สองครั้ง โดยครั้งล่าสุดนะครับหนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะหน่วยใต้เจ็ดออกแปด เจ็ดหน่วยออกเจ็ดก็ถือว่าหลุดตามหลักการทางคณิตศาสตร์อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลับมาเดินดีครั้งถัดไปหากครั้งไหนที่หลุด ในวันที่สิบหกพฤศจิกายนวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะหน่วยใต้ห้า สิบไม่เกี่ยวพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำไปรังสรรค์เมนูออกมานะครับ แล้วก็เมนูที่ สิบเก้า จะเป็นเมนูของอาจารย์ ดั่งเม็ดทรายอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูนะครับ ดับเฉพาะ สิบ ใต้หน่วยไม่เกี่ยวการรังสรรค์เมนูสถิติชุดนี้รวมหลุดอยู่สองครั้ง ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะ สิบ ใต้ ศูนย์ ออก แปด เจ็ด สิบ ออก แปด ผ่านสำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะ สิบ ใต้ สาม หน่วยไม่เกี่ยว พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำไปรังสรรค์เมนูออกมานะครับ นี่ก็จะเป็นทั้ง สิบเก้า เมนูที่ทางช่องนำมาวิเคราะห์ และรังสรรค์อัตราการรังสรรค์เมนูออกมาเพื่อนำไปคัดสรรเมนูออกมานะครับ หน่วยการในเรื่องต่างแต่ละหน่วยแต่ละเมนูนะครับเริ่มเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์และรับชมต่อไปและขอขอบคุณหน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์นะครับ เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการวิเคราะห์แต่ระดับขนมไทย สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่อง MATHS TERRY นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ